คราวนี้เราต้องมีอุปกรณ์ป้องกันตัวนะ เพื่อจะไม่ให้มีใครรู้ว่าเราเป็นเอเลี่ยน เดี๋ยวนะมัน แต่ตอนนี้เราก็อยู่หน้าโรงเรียนไม่ใช่เหรอ ใช่ แต่เราจะรอเก็บ ดี เอ็น เอ จากคนที่เดินผ่านไปผ่านมา แล้วค่อยขึ้นยานไปศึกษาต่อ ฉลาดมาก นั่นมันความคิดฉัน
พวกนายเป็นตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ย มีใครน่ะ
ตัวสีฟ้าๆมีอะไรไม่รู้ออกมาจากตัวเนี่ย โคตรน่าขำเลย ไอ้พวกแต่งฮาโลวีนผิดวัน
นี่ไงจะได้เก็บ ดี เอ็น เอ
ไอ้พวกเบียวเอเลี่ยน
นี่ดึงผม
นี่แกกล้ามาทำอย่างนี้กับฉันเหรอ
กล้าดิไอเตี้ย แกกล้าพูดกับลูกพี่ของฉันเหรอ แกโดนแน่ แกตาย
เหวอหนีดีกว่าพวกเบียวเอเลี่ยน
ว่าแต่แกเอาดาบมาจากไหนเนี่ย ฉันไปเจอกระท่อมกระท่อมหนึ่งอะมันเขียนว่าร้านขายอะไรสักอย่างนี่แหละ น่าจะเป็นร้านขายอาวุธ พวกมีเพียบเลย หน้าตาคล้ายๆกับเครื่องเครื่องยิงอะไรสักอย่าง แล้วก็มีดาบอันนี้แหละ มันน่าจะเป็นดาบที่ เอ่อราคาถูก เลยเอามาขายข้างถนน แปลว่าบนโลกใบนี้มีกำลังการผลิตอาวุธมาก ถ้าเราบุกตอนนี้ไม่น่าไหว เราต้องไปศึกษาบนยานก่อน งั้นไปกันเลย ไป ไปศึกษาบนยานในการปลอมตัวเป็นมนุษย์ โอเค พวกเรามาทำอะไรกันที่นี่เนี่ย มาทดลองไง ทำไมไม่ทดลองกันในยาน ก็เพราะ เพราะ ยานแล้วไม่มีไฟฟ้า ประตูไฟฟ้าเปิดไม่ออก อ้าว แล้วจะทำยังไงดีเนี่ย มาทดลองตรงนี้เนี่ย ไม่เป็นไรหรอก อย่างแรกใส่ผมลงไปในขวด ทำยังไงต่อเหรอ ต้องเอาเครื่องสกัด ดี เอ็น เอ มาได้สิ จากนั้นก็รอเวลา ให้มันสกัดให้เต็มแก้วแล้วไป ลองทำอันอื่นต่อ สามสิบ นาทีต่อมาเต็มแก้วแล้ว ฉันจะลองกินดู นายแน่ใจเหรอ ฉันแน่ใจ อึกอึกอึกเฮ้ยทำไมตรง หัวใจของนายเป็นสีแดงล่ะ ฉันฉันไม่รู้
เนี่ยนี่ทำไมฉันรู้สึกแปลกๆ
นั่นนายจริงๆเหรอ สงสัยเราจะสามารถก๊อปปี้ร่างได้จากการดิกิน ดี เอ็น เอ
แต่ฉันคิดว่าถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ที่ติดที่ร่างกายก็น่าจะไม่สามารถก็ได้อยู่ดีแหละ นี่น่าจะใช้ได้พวกเราก็จะสามารถหลอกมนุษย์ได้
จริงด้วย ว่าแต่นายจะกลับร่างเดิมยังไง
เออ จริงด้วย
สงสัยเราต้องทำยาใหม่แล้วแหละ จริงๆ ฉันเห็น ตอนที่นายเกาหัวน่ะ ผมมันหลุดออกมาเส้นหนึ่ง
มันอยู่ไหน
ฉันไปเอาก่อนนะ นี่เก็บขวดน้ำไว้ไปก่อนละ
เมื่อไหร่มันจะมาเนี่ยฉันอยากกลับร่างเดิมเต็มทนแล้ว
มาแล้วใส่ลงไปในขวด เอาแก้วสกัด ดี เอ็น เอ มาโอเคน่าจะได้แล้วลองกินดู รสชาติแย่มากแล้วเราจะกลับขึ้นยานยังไงล่ะถ้าไม่มีไฟฟ้านั่นน่ะสิจะกลับยังไงล่ะแต่บนโลกใบนี้ก็น่าจะมีไฟฟ้านะเพราะว่าน่าจะมีเอ่อวิวัฒนาการที่สูงน่าจะสามารถสร้างไฟฟ้าขึ้นมาได้แล้วเราไปหาโรงงานไฟฟ้าแล้วเอาไฟฟ้าไปต่อยานกันไหมความคิดดีเลยโยนแก้วทิ้งทำไม มันมีแค่ขวดเดียวนะกว่าของใหม่จะมาก็ต้องกลับดาวบ้านเกิดเลยนะไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรได้ยังไงล่ะ
หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เริ่มแผนการการนำไฟฟ้าจากโรงงานไฟฟ้าไปต่อกับยานโปรดติดตามตอนต่อไป
พวกคุณยังดูอยู่เหรอ เออใช่ดูอยู่ทำไมอ่ะคลิปมันจบไปแล้ว นั่นสิพวกมันรอดูอะไรกัน
ใช่ใช่ฉันก็สงสัยมันดูพวกเบียวเอเลี่ยนทำไม
แกอีกแล้วเหรอ
ใช่นะสิคลิปมันจบนานและไอ้พวกคนที่อยู่หน้าจอเนี่ยมันดูต่อทำไมดูต่อทำไมก็ไม่รู้
ใช่ใช่คลิปจบนานแล้วมันยังดูต่ออีกงั้นเรามาเล่นเกมกันดีไหมใครคือสายลับฉันเล่น
ฉันเล่นด้วย
ฉันก็เหมือนกันเดี๋ยวฉันจะบอกโค้ดลับ ถ้าได้รับข้อความลับแล้วเริ่มเล่นเกมได้เลยมันมีสีเหลืองมันกินได้
มันอยู่ในห้องน้ำ
ถ้าคุณรู้ว่าใครเป็นคนร้ายเม้นมาเอเลี่ยนที่ตัวเตี้ยที่สุดเป็นหมายเลขหนึ่งเอเลี่ยนใส่แว่นหมายเลขสองแล้วก็คนใส่ชุดส้มหมายเลขสามคอมเมนต์เข้ามาเลยถ้าคุณรู้ว่าใครคือคนร้ายทีนี้คลิปจบจริงๆแล้วใช่ไหมน่าจะใช่แหละแล้วคืนนี้เราจะนอนที่ไหนล่ะฉันก็ไม่รู้
ฉันไปแล้วไอ้พวกเบียวเอเลี่ยน
แถวนี้มีบ้านเยอะเราไปอาศัยบ้านคนอยู่ก่อนดีกว่าได้ได้
นี่ต้องไปขวดเหล้าแน่ๆเลยกินดีกว่าพวกเบียวเอเลี่ยนไม่อยู่แล้วกินเลยละกันอึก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  รสชาติเหมือนขี้เลยมันเอามาตั้งไว้ทำไมเนี่ยทำไมไม่เอาไปทิ้งไอ้พวกเบียวเอเลี่ยนไม่รักโลกเอาไปใส่ถังขยะดีกว่า
เดี๋ยวนะแล้วเครื่องใส่ ดี เอ็น เอ ของเราไปไหนแล้วเนี่ยต้องกลับไปเอาที่บ้านเกิดอีกแล้วของหายสองอย่างต้องจ่ายเยอะแน่เลย จบแบบจริงๆ